สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมคุยกับคนที่ อีกหนึ่งคนนะฮะที่แน่นอนแล้วครับเจอปัญหาในช่วงของโควิดแต่ว่าพี่เขาเนี่ยได้สิ่งนี้แหละครับที่ช่วยไว้ในช่วงของวิกฤตนะฮะเพราะว่าพี่แกเนี่ย มีวัวอยู่ก่อนแล้วนะครับช่วงนั้นเนี่ยถือว่าวิกฤต ของ เศรษฐกิจ แล้วก็ช่วงโควิดนะครับพี่น้องครับแฟนก็ตกงาน ตัวพี่เขาเองก็ตกงานนะฮะ ขับรถรับส่งนักเรียนแฟนทำงานห้างโรงเรียนปิดห้างปิดนะครับ ได้วัวนี่แหละฮะพี่น้องครับมาช่วยชีวิตไว้นะฮะจะพูดอย่างนี้ก็ได้เลย นะครับเอาละครับไปติดตามรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับ
โอเคป่ะ อ่าสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
อ่าชื่อวิริยะกอเซมครับ
ครับผม ชื่อเล่นมีไหม
มีชื่อบางดองหรือบางนิดก็ได้ครับ
อ่า บางดองนะครับเนาะ
อ่า
บางที่นี่เรียกว่าหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านเก่าครับ
ครับ
เอ่อหมู่หนึ่ง
ครับ
ตำบลตาขัน
ครับ
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ
ครับผม บางเลี้ยงวัวมานานหรือยัง
ก็ น่าจะถึงสิบห้าสิบหกปีแล้วครับ
ที่ สมัยนั้นคือแบบเลี้ยงไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยใช่ไหม
ครับผม
อ๋ออ่ะประมาณ สิบห้าสิบหก ปี
อ่า
ปัจจุบันกี่ตัวครับบางทั้งหมด
ปัจจุบันทั้งหมดรวมแล้วน่าจะถึงสามต้นๆครับสามสิบ
สามสิบ ประมาณสามสิบ
ครับผม อ่า
สายพันธุ์อะไรครับ
ส่วนมากจะเป็นลูกผสมชาโลเล่ครับ
อ่า ทำไมถึงเรียกเลือกสายพันธุ์นี้ครับบาง
เอ่อผมว่าทางระยองมันจะขายง่ายครับเพราะมันเป็นสายงัวขุนครับ
อืม ครับ
เร่งเนื้อไวแต่ใจรักอีกด้วยนะครับ
ครับ อืมครับผม
<laughs> อ่า
เอาละครับสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย เห็นบอกว่า เจอปัญหาช่วงโควิด
ครับ
อ่าก็เลย ทิ้งงานประจำ
ครับผม
หันมาจริงจังกับวัว
ใช่
กี่ปีแล้ว
น่าจะสิบประมาณสิบถึงเก้าปีนะครับจริงจังเลย
ที่จริงๆจังๆอะนะ
อ่า
ครับผมแล้วช่วงโควิดเห็นบอกว่าได้วัวนี่แหละใช่ไหมช่วยชีวิต
ครับผม
ปัญหาตอนนั้นคือแบบเจอวิกฤตหนักเลย
ครับผม
บางทำอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นบังรับนักเรียนอยู่ครับ
อ๋อ
แล้วแฟนก็ทำงานห้าง
อ่า
ห้างปิดนักเรียนหยุดจบ
จบเลย
<laughs> ครับ
ก็คือแฟนทำงานที่ห้างห้างก็โดนปิด
ครับ ครับ
โรงเรียนก็สั่งปิด
ครับผม
อยู่เป็นปีๆนะบางเนาะ
น่าจะสองรวมๆสองปีครับ
เกือบเกือบสองปีแหละผมว่าอืมก็เลยมาใช้วัวเนี่ยเป็นตัวช่วย
ครับ ครับผม
อ่า ขายไปกี่ตัวสมัยนั้นปีนั้น
น่าจะขายถึง สามตัวแล้วครับ
เอามาช่วยพยุง
ขาย ช่วยพยุงครับ
อืม โอ้โห แล้วก็ผ่านมาได้ ถือว่าผ่านมาได้แล้ว
ก็ผ่านมาได้
อ่า แล้วตอนนี้นะครับบาง
ครับ
กับวัวเนี่ย อ่ะ ตอนเนี้ยได้กลับไปทำงานแบบเดิมไหม
อ๋อไม่ได้กลับแล้วครับ
พอแล้ว
พอแล้ว
เอาวัวอย่างเดียวเลย
เอางัวอย่างเดียวเลยครับ
อ่า ครับ วิธีการเลี้ยงของเราเป็นแบบไหนครับ
เอ่อผมจะเลี้ยงปล่อยทุ่งครับโดยใช้กั้นลวดเอาครับ
อื
อืมเพราะว่ามันมีที่ของญาติมั่งแล้วก็ที่ผมเช่าไว้นิดหน่อยก็พอปล่อยได้
ม ครับ อ่า ประมาณกี่ไร่
ก็น่าจะรวมๆถึงเกือบสิบห้าไร่เลยมั้ง
สิบห้าไร่เราใช้ลวดไฟฟ้า
ครับผม
บังคับ
ครับผม
อืม ก็สบายสิครับ
ก็สบาย
อ่า อ่า ปล่อยกี่โมง กลับกี่โมง
ก็น่าจะปล่อยเก้าโมงกว่าครับ
ครับ
เออแล้วกลับ น่าจะเกือบมืดครับเพราะมันขึ้นกลับในคอกเองครับผม
โอ้ ถึงเวลาเขากลับมาเอง
กลับเองเรียกกลับเองครับ
ครับ อืม โอ้ ดีจังเลยนะครับ
ครับ
หญ้าล้วนๆเลยใช่ไหม
หญ้าล้วนๆทั้งพ่องัวพ่อ
กลับมากลับมาที่คอกมีอะไรให้อีก
ไม่มีครับก็มีเกลือใส่ให้มันเลียเล่นอะไรเป็นงั้นครับครับผม
ครับ มีแค่เกลือเลีย เพราะว่าผมสังเกตว่าวัวน่าจะอิ่มมาแล้วทุกตัวแล้วครับ
ครับ
พี่น้องครับ กลับมาก็เนี่ยฮะ มายืนนิ่งๆ ย้ายเอื้องเคี้ยวเอื้องอยู่เนี่ยครับ เป็นวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ข้อดีก็คือต้นทุนไม่มี
ไม่มีครับ
จ่ายแค่รั้วลวดหนาม
ครับผม
อืม
<laughs>
โอ้โห สุดยอด แล้วก็เอาค่าเกลือไป
อ่าค่าเกลือ
ก็เดือนหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ไม่กี่ตังค์
ก็เดือนหนึ่งก็น่าอยู่มากระสอบหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ แค่นั้นเอง
อ่าแค่นั้นเอง
โอ้โห ขายขี้ก็เกินพอแล้วใช่ไหม
ขี้ขายดีครับขอจอง
<laughs>
ออกไม่ทันบอกได้เลยครับ
ครับ ครับ บาง ขยายพันธุ์ยังไง ผสมพันธุ์ยังไง
อ๋อผมมีพ่องัวครับ
ครับ
ใช้พ่องัวของผมเอง
อืม
พอมันสัตว์ผมก็จะงัวในฝูงมันจะตามมีตัวรุ่นๆอย่างเงี้ยครับมันจะตาม
อ่า
อ่าผมก็ ดึงมันไปล่ำไว้ตัวเดียวก่อน
อ่ะ
อ่าแล้วก็ได้เวลาที่ว่าเหมาะสมผมก็เอาพ่องัวเกาะเพราะผมมีพ่องัวทับเองครับ
อ๋อ เทคนิคก็คือ เอาหนุ่มน้อยๆใน ใน ใน ในฝูงเนี่ยเป็นคนจับสัตว์ให้
ใช่ ใช่มันจับแน่นอน
อ่า โดยที่เราไม่ต้องมาพะวงเลย
อ่าไม่ต้องพะวงเลยเรา
แค่สังเกตเห็นถ้าไอ้หนุ่มน้อยนี่ตาม
ใช่
ไอ้ตัว ตัวเมียนี่เป็นสัตว์แน่
ครับผม
แล้วก็แยกไป
แยกไป
เสร็จแล้วปล่อยตัวผู้มา
ใช่
โอ้โห สบายเลยอย่างนี้
สบายครับ
ครับ ครับ ตัวผู้นี่เริ่มมานานหรือยังบาง เริ่มใช้พ่อพันธุ์ตัวผู้ทับมานานหรือยัง
ไม่นานนะครับใช้มาได้ประมาณน่าจะสามประมาณสามปีสองปีกว่านี่ครับ
สองปีสามปี
อ่า
แล้วก่อนหน้านั้นล่ะครับทำยังไง
ก่อนหน้านั้นผสมเทียมครับ
ผสมเทียมอย่างเดียว
ครับผม
อ่า ได้ผลดีไหม
ก็ถามว่าได้ผลดีไหมก็ดีครับ
ครับ
แต่พอหลังๆมันเริ่มผสมไม่ติด ผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นเพราะอะไร
อืม ครับ
อ่าพอตัวสองตัว
อ่า
ผสมไม่ได้แล้วครับ
ครับ จุดเริ่มต้นของการเอาพ่อพันธุ์เข้ามาช่วยนี่เป็นยังไง
อ๋อ ก็ผมไม่รู้ว่าตอนณปัจจุบันผมเอาไปเกาะที่ว่าเขาผสมเทียมไม่ติดอย่างน้อยสามถึงสี่ครั้ง
อืม ครับ
ผมเอาพ่อพันธุ์ไปเกาะ
ครับ
ก็เขาว่าท้องอ่ะ
อืม
ผมก็เลยแน่ใจว่ามันต้องอยู่ที่การจับสัตว์ด้วยนะ
ครับ
อ่าแต่ผมไม่แน่ใจแต่ไม่ได้โทษหมอผสมเทียมไม่ดีนะ
อ่าอ่าครับครับ
อ่าแต่พ่อพันธุ์มันอาจจะธรรมชาตินะครับมันอาจอ้าวผมก็ไม่จักว่าไงธรรมชาติมันอาจจะได้ดีกว่า
ครับ ครับ อืม ครับ พี่น้องครับ อธิบายแบบนี้ก็คือว่าการผสมเทียมติดไม่ติดเนี่ยมันมีมันมีหลายปัจจัยหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
หนึ่งนะฮะเรื่องของการจับสัตว์
ถูกต้องเลย
อ่าถ้าเวลาไม่ตรงหมอมาบางทีหมอก็ไม่ได้ตรวจได้ล้วงให้ก็มีมาถึงก็ปืนยัดเลยก็มี
ใช่ครับ ใช่
นะฮะแล้วก็ภายในเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรข้างในนั้น
ถูกต้อง
นะครับปัญหาคือเราไม่ได้โทษใครทั้งนั้นแต่ที่วิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ของบังก็คือใช้พ่อพันธุ์ซะเลย
ใช่ไม่ได้โทษใคร ครับผม
ได้ผลดีไหม
ได้ผลดีครับลูกเต็มไปหมด
อืมและลูกก็คือสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
สวยทั้งนั้น
ครับผมเดี๋ยวพี่น้องจะได้ดูนะครับว่า
อ่า
ลูกผสมตัวเนี่ยยังกับลูกหลอดเลยแหละพี่น้องครับแล้วทีนี้บางใช้พ่อพันธุ์ผสมใช่ไหม
ครับ
แล้วการขายขายที่ไหนบาง
ก็ขายก็ขายทั่วไปครับติดต่อแต่ส่วนมากจะมีคนมาติดต่อซื้อมากกว่า
ครับ อืม
อ่าเพราะว่าพักพวกมั่งอะไรมั่งครับ
ครับ
บางทีถ้าไม่มีผมก็ไปตลาดนัดได้เพราะมีรถ
ก็ คล้ายๆปากต่อปาก
ใช่ใช่
อ่าบางดองมีนะจะขายสองตัวสามตัว
อ่า ถูกต้องถูกต้องครับ
วันสองวันมาเลย
ครับผม
อ่ารถปื๊ดวิ่งเข้ามาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับครับ
แต่ผมเน้นขายตัวผู้ครับ
อ่ะเน้นขายตัวผู้ก็คือตัวเมียเก็บ
อ่า ใช่ถูกต้องครับ
อืมทำแม่บล็อกแม่พันธุ์ต่อไป
ถูกต้อง
ครับอืมการขายก็ไม่ยากบางวัวปล่อยทุ่งวัวเลี้ยงทุ่งเนี่ยมีปัญหาอะไรไหม
ปัญหาเลยครับ
ขี้รั่วขี้ไหลโรคภัยไข้เจ็บมีไหมครับ
อ๋อก็มีครับ
ครับ
เอ่อก็มันก็มีปัญหาสถานนะครับเลี้ยงสัตว์อ่ะมันมันเป็นปัจจัยเราต้องคอยดูแลมันนะครับให้สุขภาพมันแข็งแรงพอถึงเวลาเขาฉีดวัคซีนเราก็ต้องทำนะ
อืม อืม ครับ ครับ
เพราะว่าวัคซีนมันปัจจัยหลักนะตอนเนี้ย
ครับบางปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดคืออะไร
เอ่อผมเลี้ยงแม่งัวนะปัญหาก็คือการทำคลอดอันดับแรกเลย
ครับ อ๋ออืมอืม
บางทีออกไม่ได้มั่ง
อ่า
ออกมาแม่ไม่ให้กินนมมั่ง
ครับ
เออแต่ผมก็จัดการด้วยผมเองผมพอเป็นอยู่ครับ
อ๋อ
อ่า
ช่วยคลอด
ใช่และสูญ
ก็คือช่วยดึงนี่แหละ
ใช่และการสูญเสียก็คือนี่แหละ
อ่า ครับ
เออบางทีมันมาผมก็สูญเสียมาสองสามตัวเออเป็นมันเป็นงัวเล็กครับผมจะแนะนำเลยต้องดูแลให้ดีเลยงัวเล็กๆอ่ะ
ครับ อ่า
เพราะว่าถ้ามันป่วยแล้วอ่ะเออฉีดยาส่วนมากจะตาย
เหรอ
ของผมตายนะเล็กๆก็ออกสามสี่วันอ่ะ
อ่า
ไม่รู้เป็นไรไม่ได้โทษหมอนะครับอันนี้ต้องออกตัวก่อนเพราะหมอเข้ามารักษาให้เราดีแล้วแหละ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ครับครับ อืมอันนี้อันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์
ใช่ใช่
ครับมันเป็นอะไรอ่ะ
เออ มันมันป่วยครับมันเหมือนป่วยตัวสุดท้ายที่เสียไปครับเนี่ยเพิ่งเสียไปตัวหนึ่งมัน
อืม ครับ
มันป่วยแล้วมันเหมือนหมอบอกว่ามันลงปอดแต่ผมก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ
แล้วผมก็ให้หมอมาดู
อืม ครับ
เออมันอันตรายมันออกได้สามวัน
อืม ครับ
มันไม่กินนม
ครับ
บ่ายมันตายเลยผมก็ไปจักว่าไงกันหมอเข้ามาฉีดยาบำรุงอะไรให้แต่วันนี้ไม่ได้โทษหมอนะครับประเด็น
เออ ก็ ครับเหตุสุดวิสัยเนาะ
อ่าครับผม
อืม เราก็รู้สึกเสียดายแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้
เสียดายเสียดาย ใช่
เราก็ช่วยเต็มที่แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ อ่า ลูก เอ่อ แม่ไม่ยอมให้ลูกกินนมบังแก้ปัญหายังไง
อ๋อก็แก้ปัญหาต้อง ผมบอกอยู่มันต้องมีประสบการณ์นะครับมันต้องจับมัดขาข้างหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วเราก็ต้องประคองลูกให้มันเดินก่อนหัดเดินก่อนแล้วค่อยๆแหย่เข้าไปให้มันดูดนะครับมันต้องฝึกครับ
อืม อ๋อ ครับ
อ่าไม่งั้นไปทำมั่วไม่ได้นะครับมันเตะสลบ
ครับ อา อา ระวังด้วยนะพี่น้องนะเคส
<laughs> อ่าระวังครับ
เคสแบบนี้ผมเคยได้ยินคนเล่าให้ฟัง
อ่า
มั่นใจมากว่าวัวตัวเองนี่เชื่อง
ใช่
วัวตัวเองเนี่ยจับได้ลูบได้หมด
ครับผม
พอ เอ่อ ไม่ได้ทำ ไม่ได้เอาเชือกรัด หรือว่าไม่ได้เอาเข้าซอง
ใช่ถูกต้อง
โดนวัวเตะ
ธรรมดาเลยครับ
ฟันร่วงหมดปากเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ครับอันนี้ผมเคยได้ยินมานะพี่น้องอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเกิดเจอปัญหาแบบนี้ก็ต้อง save ตัวเองด้วย
ใช่ครับ
เนาะ อ่า เอาละครับ บังครับคุยกันพอหอมปากหอมคอ
อ่าครับ
ทีนี้ให้บังพาชมวัวในคอกในฟาร์มหน่อยนะครับว่าวัวของบังเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับ
อ่า
เดี๋ยว ก่อนที่จะไปชมวัวดู คอกตรงนี้คือคอกใหม่
ครับผม
อ่า ที่เพิ่งสร้าง
เพิ่งสร้าง
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
คือย้ายมาจากข้างบ้าน
ครับผม
อ่า แล้วก็ย้ายมาตรงนี้
อ่า
บ้างงบประมาณหมดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
เออก็บางไม่ได้จ้างเขานะ
ครับ
ก็ของเก่ามั่งอะไรมั่งเป็นของมือสอง
ครับ
ก็เขามาช่วยมั่งก็หมดไปราวๆหกหมื่นกว่าบาทเหมือนกันครับ
เบ็ดเสร็จตรงนี้
อ่าอ่า
นะฮะประมาณกี่เมตรคูณกี่เมตรครับผม
ครับผม เอ่อน่าจะ ความยาวประมาณสิบหกเมตรครับ
ครับ
แล้วก็กว้างประมาณสิบสอง
อืม ใส่วัวได้ประมาณ ยี่สิบ ตัว ยี่สิบกว่า
เอ่อยี่สิบกว่า
อ่า ครับผม เอาละครับ ทีนี้มาดู วัวของบังบ้าง อ่า พี่น้องดูตัวนี้ นี่คือลูกที่พ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม นะฮะ ทับตัวผสมตัวออกมาพี่น้องครับ ยังกับลูกหลอดเลยเนี่ยฮะ ดูครับ เนื้อตัวเนื้อหนัง กล้ามเนื้อดีมากๆนะฮะ เดี๋ยวจะให้ชมพ่อพันธุ์ด้วยนะครับ นะฮะ แล้วก็นี่คือตัวนี้เห็นบอกเป็นแม่คอกแม่เล้า
ครับผม
จ่าฝูงเลยใช่ไหมตัวนี้
จ่าฝูงเลยครับ
เห็นบอกว่าให้ลูกเป็นสิบตัวแล้ว
อ่าในท้องตัวที่สิบครับ
โอ้โห เล่าประวัติให้ฟังหน่อยครับบังตัวนี้
อ๋อตัวนี้เป็นงัวผมเหมาฝูงมาครับตัวเนี้ย
อ่า ครับ
เอ่อแล้วผมเอาไปขาย
ครับ
ประมาณสองหมื่นห้า
อ่า
ผมจะใช้ตังค์แล้วขายไม่ได้
อ่า
ผมเลยเอากลับมาบ้านครับ
ครับ
ก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆประมาณเดือนกว่า
ครับ
มัน ทำท่าอ้วนเร็วผมก็เลยตัดสินใจหมอมาล้วงตรวจท้อง
ครับ ครับ
เขาเลยท้อง
อ่า
แล้วเขาก็ เลยอยู่กับผมยาวเลยก็ให้ลูกเก่งมากตัวนี้
เอาง่ายๆเป็นเล่ขายให้ใครก็ไม่มีใครซื้อ
ใช่ครับผม
มันมันเป็นที่ดวงไหมบางเขาเขาวาสนาเขาจะอยู่กับเราไง
ใช่นั่นน่ะเป็นไปได้
ประมาณนั้นเนาะ ครับแล้วก็ให้ลูกดกลูกดี
ลูกดีมาก
ลูกสวยๆทุกตัวเลยด้วย
อ่าเลยไม่ขายเลยกะเลี้ยงติดคอกไว้เงี้ยตัวเนี้ย
ครับ พี่น้องดูวัวอายุสิบกว่าปีนะลูกสิบตัวเนี่ยแม่ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะผมว่านะ
อ่า อ่าแล้วเน้นหญ้าด้วย
ครับยังสดอยู่เลยฮะเนี่ยครับ
<laughs> หญ้าอย่างเดียวเลยนะครับ
อืมส่งลูกมาได้เป็นสิบตัวแล้ว
อ่า
นะฮะ อ่านี่ฮะนี่คือฝูงทั้งหมดในฟาร์มนี้นะครับประมาณในคอกนี้ประมาณยี่สิบกว่านะครับก็
ครับยี่สิบกว่า
เป็น อ่าชาโลเล่ ลูกผสมเลือดผสมนะบางเนาะ
ครับผม
อ่าประมาณเลือดประมาณห้าสิบประมาณนั้นนะครับ
อ่า
อ่าเนี่ยครับก็สวยๆทั้งนั้นแหละครับนี่คือก็เป็นลูก
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ผสมเทียมคนนี้ของเขา
ผสมตัว อ๋อนี่ตัวนี้ผสมเทียมไหนไหนตัวไหนที่ผสมตัวบ้าง
อ่า เนี่ยตัวนี้ครับนี่ตัวเล็กนี่ตัวหนึ่งอ่าครับผม
ที่ยืนอยู่นี่นะ โอ้พี่น้องดูครับสวยๆหลังตรงเป๊ะเนื้อตูดเนื้อ
อ่า ครับผม <laughs>
เขาเรียกว่าเนื้อสันนะครับมาแล้วนี่ฮะ
ครับผม มาแล้ว
นี่ก็เป็น เรียกว่าเป็นแหล่งรายได้ในอนาคตเลยนะฮะเห็นบอกสิ้นปีนี้ก็จะมีปล่อยอีกห้าตัวเลย
ครับผมตัวผู้ครับ
ครับ รุ่นรุ่นนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าชุดนี้ครับ
โอ้นี่ครับก็สายขุนอย่างนี้ชอบเลยละครับเนี่ยฮะ เนื้อมาแล้วละครับเนี่ยครับ ก็สวยๆแล้วครับพี่น้องอาจจะไปไวหน่อยเพราะว่าใกล้จะมืดแล้วนะครับ
ครับผม
เนี่ยฮะนี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของคอกนะครับ บางครับคอกโล่งๆแบบนี้ จัดการกับยุงกับแมลงยังไง
อ๋อมัน แมลงมันจะไม่ค่อยมีครับเพราะตอนคืนลมมันก่อๆมันจะมีน้อยครับ
ครับ อ่า
บางทีผมก็ก่อไฟให้บ้าง
ครับ
อ่ามีกองไฟ
อ๋อนี่คือหลักฐาน
ครับผม
นี่คือหลักฐานการก่อไฟ
อ่า แต่ก่อมันก็ได้ช่วงแค่หัวค่ำครับ
ครับ ครับ
ดึกๆก็หมดแล้ว
ไฟไล่แมลงไม่ต้องใช้
อ๋อไม่ได้ใช้มันติดไฟสีเหลืองธรรมดาเนี่ยครับ
ครับยาพ่นอะไรมีไหมฮะ
ยาพ่นก็มีบ้างครับถ้ามันเยอะจัด
มีบ้าง อ่านานๆครั้ง
ใช่ยายาฟันยุงอะไรเงี้ยยาควัน
ครับ ครับ ตอนเย็นมีน้ำให้กินไหมบาง
อ๋อไม่มีครับแต่ช่วงหน้าแล้งถึงจะมีน้ำให้ไหมครับตอนนี้น้ำเยอะครับ
อ๋อคือก็กินธรรมชาติเลย
เอ่อตอนนี้ ใช่น้ำเยอะมีบ่อมีอะไรผมบ่อมันมีกระหลุกอยู่ผมขุดไว้เนี่ยผมขุดไว้ครับ
อ๋อ
เออมันมีขุดไว้มั่ง
ครับ พี่น้องครับตรงนี้คือพื้นที่ที่บังใช้เลี้ยงวัวอยู่นู่นนะครับยาวไปนู่นตรงตรงคูดินนู่นเลยนะพี่น้องครับนั่นนะฮะทั้งหมดนี่คือใช้รั้วลวดหนามล้อมไว้
อ่าครับ ครับผม
โอ้โหพี่น้องหญ้าอุดมสมบูรณ์มากๆถ้าได้อย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเสริมนะครับเนี่ยฮะวัวก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับนะสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ดู ผลงานล่าสุดของพ่อพันธุ์ในฟาร์ม ใช่ไหมบางตัวนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เพิ่งคลอดล่าสุดเลย
อ่าประมาณประมาณหนึ่งเดือนครับ
อายุเท่าไหร่ครับ อายุหนึ่งเดือนพี่น้อง ตูดออกแล้วพี่น้องเอ้ยดูครับโอ้โหต้องไปชมพ่อเขาแล้วล่ะนะฮะว่า เป็นยังไงหล่อมากไหมทำไมถึงส่งลูกสวยๆขนาดนี้นะครับนั่นนะฮะอายุแค่เดือนเดียวนะครับ สันมาตูดมานะครับที่เหลือรอแค่อายุอย่างเดียวพอนะครับเดี๋ยวไปชม พ่อพันธุ์คุมฝูงประจำฟาร์มนี้กันครับ ครับผมพี่น้องครับนี่คือ พ่อพันธุ์ คุมฝูงประจำฟาร์มของบางดองนะครับ สูงใหญ่มากๆพี่น้องสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเลยตัวนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้คลิปหนึ่งเลยพิเศษเลยสำหรับเจ้าอะไรนะครับ
จัมโบ้ครับ
เจ้าจัมโบ้นะอันนี้คือให้พี่น้องดูคร่าวๆนะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับส่งลูกสวยมากๆนะฮะกล้ามเนื้อดีทุกตัวเลยแล้วก็ไม่ได้ดีแค่ฟาร์มนี้คือผมไปเห็นที่หลายๆที่มาแล้วที่เจ้าจัมโบ้ไปทับไว้เนี่ยครับ ลูกออกมาทุกตัวเนี่ยสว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 ยทุกตัวเลยนะฮะ สูงใหญ่หล่อ ยาวแข้งขาดีนะครับถ้าเกิดพี่น้องนะฮะ มีปัญหาในเรื่องของการผสมเทียมมีปัญหาในเรื่องของการจับสัตว์คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบให้พี่น้องแล้วครับใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงใช้พ่อพันธุ์ผสมจริงผสมตัว ก็สามารถตอบโจทย์ให้ได้เหมือนกันนะครับนี่ก็ เป็น พ่อพันธุ์ของบางดองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปคุยกับบางดองช่วงสุดท้ายนะครับผม อ่ะก่อนที่จะไปช่วงสุดท้ายให้ดู ชุดนี้อีกนี่นี่ก็เป็นแม่พันธุ์เลี้ยงลูก
ครับผม
ในคอกในฟาร์มตัวนี้ตัวนี้ใช่ลูกของเขาไหม
ใช่ครับจัมโบ้นั้นเลย
ลูกจัมโบ้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะพี่น้องให้ดู
นี่เลยครับ
ให้ดูอีกหน่อยดูครับ
อ่ามาดูเล็กๆวันนี้เพิ่งออกนี้ได้
โอ้ ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
อันนี้อาทิตย์กว่ามั้งสองตัวเนี่ย
อ๋อนี่ก็เพิ่งคลอด
ใช่เพิ่งข้อนี้อาทิตย์กว่ายังไม่ได้
โอ้นี่คือล่าสุดของล่าสุดเลย
ล่าสุดเลยล่าสุดเลย
เอาพี่น้อง
แปดวันแปดวัน
ไหนๆก็มาแล้วชมกันหน่อยเนี่ยครับ
อ่า อ่า
อายุสัปดาห์เดียว
ตัวเมีย
ครับผมถ้าเกิด ดูแล้วเมื่อเทียบกับ ลูกวัวที่คลอดใหม่ๆเนี่ยมันจะกระล้องก้องเลยนะพี่น้องนะแต่ว่าลูกของเจ้าจัมโบ้เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยพี่น้อง หน่วยก้านรูปร่าง โอเคเลยนะฮะ สวยๆทั้งนั้นครับ
นอนเพลินนะมึง
อีกตัวหนึ่งนอนไม่ตื่นด้วยนะฮะ
นอนไม่ตื่นหลับแล้ว
นั่นก็เพิ่งคลอดนะครับไม่เป็นไรครับผม
อ่า
แม่ แบบนั้นเองนะพี่น้องดูเอานะครับ
แม่สาวแม่สาว แม่สาว
แม่นี่ก็เลือดแค่ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า เจ้าจัมโบ้ส่งลูกออกมาเป็นแบบนี้เลยนะสนใจใช้บริการก็มีบริการทับจริงอยู่นะครับผม ครับผมบางครับก็ช่วงสุดท้ายแล้วกันพี่น้องครับแสงตะวันก็ใกล้จะมืดแล้วนะฮะ บางผมอยากให้บาง แนะนำ พี่น้องที่เจอปัญหาเจอวิกฤตอยู่ช่วงนี้นะครับถ้าอยากจะเลี้ยงวัวบ้างเนี่ยควรจะเริ่มต้นยังไงครับบาง
อ๋อถ้าจะเลี้ยงวัวเหรอครับ เออเริ่มต้นเราก็ต้องอยู่ที่ใจเราชอบอะครับ
ครับ
อ่าต้องชอบก่อน
ครับ
ชอบก่อนแล้วเราไม่ต้องเริ่มเยอะครับ
ครับ
เราลองดูก่อน
ครับ
สักตัวสองตัว
อืม
เออแนวทางที่ว่าเราจะเลี้ยงอะอยู่ที่เราอ่ะจะชอบแม่งัวหรือชอบงัวขุนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราต้องชอบก่อน
ชัดเจนก่อน
อ่าชัดเจนก่อน
อ่าใจรัก
ใจรัก
ครับ
ใช่
แล้วก็เริ่มลงมือ
อ่าแต่อย่าลงเยอะ
อ่าโดยที่ ครับอย่าเพิ่งไปลงเยอะ
อ่า ใช่ค่อยๆก่อนดูว่าเราไปได้ไหม
อ่า ยังยังดูก่อน
อ่าใช่อย่าไปใช่อย่าไปลงทุนเยอะแยะเดี๋ยวมันจะ
อ่าประมาณนั้น ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำงานประจำควบคู่ไปด้วยก่อน
ใช่ใช่อันนั้นเยี่ยมเลย
อ่า ครับเหมือนบังเนี่ยแหละฮะคือตอนนี้คือมั่นใจแล้วว่าวัว
อ่า ใช่
เลี้ยงตัวเองได้ก็ตอนนี้ก็คือทำวัวอย่างเดียวเลย
ครับผม
ครับผมนี่คือก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งแบบอย่างนะครับหนีโควิดนะฮะมาเลี้ยงวัวแต่ว่ามีพื้นฐานของวัวอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าหนีจากโควิดแล้วก็มาทุ่มทุนกับวัวเลยไม่ใช่ของบังนี่คือเริ่มมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็
อ่าครับ ครับผม
วัวนี่แหละฮะที่ ช่วยเหลือในช่วงของวิกฤต
ครับผมโอ้
โอเควันนี้ไม่รบกวนบังแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับ อ่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
โอเค
ครับผมสรุปได้ง่ายๆเลยนะครับพี่น้องครับ เลี้ยงวัวเป็นเงินฝากเลี้ยงวัวเป็นเงินเก็บ แบบบังดองเนี่ยฮะเวลาเจอช่วงวิกฤตของชีวิตเนี่ยวัวช่วยได้จริงๆพี่น้องครับขายไปหลายตัวเลยช่วงของวิกฤตโควิดนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ก็คือเริ่มพอฟื้นตัวขึ้นมาได้แล้วนะแล้วก็ไม่กลับไป ขับรถนักเรียนอีกแล้วนะครับ หันมาจริงจังกับวัวเลยนะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งแบบอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่วันนี้พูดจาภาษาวัวภูมิใจเสนอให้พี่พี่น้องได้ชมกันนะครับมีทุนนะฮะ ฝากธนาคารอาจจะได้ดอกเบี้ยน้อยนะครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าซื้อวัวดูแลเขาดีๆนะฮะ เขาจะให้เรามากกว่านั้นนะฮะเอาละครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้เหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ